สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้จะมาสอนการใช้งาน Affinity Publisher แบบง่ายนะครับสำหรับ KDP ก็ เนื่องจากว่าไม่ได้ทำวิดีโอของ Affinity Publisher มานานแล้วนะครับ ก็เลยจะมา ลองใช้งานให้ดูนะครับว่า ว่ามันใช้งาน สะดวกไหมนะครับ ถ้าเทียบกับหลายๆคนอาจจะใช้ Canva หรือว่า PowerPoint อยู่นะครับ ซึ่ง โปรแกรมของฝั่งงานพิมพ์โดยตรงเนี่ยนะครับ หลักๆเท่าที่เห็นตอนนี้ก็จะมี นอกจาก Adobe InDesign ก็จะมีตัวของ Affinity Publisher เนี่ยนะครับอ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ อันนี้ผมตั้งค่าหน้ากระดาษเอาไว้นะครับที่หกคูณเก้านะครับ แล้วก็ Margin จะอยู่แบบนี้นะครับ Margin ที่ผมใช้เนี่ยจะเป็น Margin ที่ ที่ผมเอาเอ่อสะดวกสะดวกพิมพ์ง่ายนะครับ ก็คือว่า Inner ก็คือว่าด้านใน ศูนย์จุดสี่ ที่เหลือเป็น ศูนย์จุดสาม หมดเลยนะครับ ทุกด้าน นะครับ ยกเว้นด้านในเป็น ศูนย์จุดสี่ นะครับ แล้วก็อันนี้เนื่องจากผมจะทำสมุดจด ตีเส้น นะครับ ให้ดูเพราะว่าเพราะฉะนั้นผมจะตั้งค่า bleed ด้วย เพราะมันจะล้น margin ออกไปข้างนอกนะครับ ก็จะตั้งที่ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า เอาไว้นะครับ โดยที่ inner เนี่ยเป็นศูนย์นะครับ inner คือตรงกลางนี้นะครับ ตามที่ KDP เขาแนะนำนะครับ ก็ ที่เราอ่านนะครับ เราจะอ่านแบบนี้นะครับ ด้านในนะครับ นี่คือด้านใน อันนี้จำนวนหน้านะครับ เริ่มต้นเนี่ย อย่างผมทำหนึ่งร้อยสิบหน้าไม่เกินนะครับ ก็จะใช้เลขตัวนี้เป็นหลักนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดสามเจ็ดห้า นี่คือด้านในนะ ผมเลยพิมพ์ ศูนย์จุดสี่ เข้าไปนะครับ แล้วก็ด้านที่เหลือด้านอื่นนะครับ ด้านอื่นคือนับเป็น outside หมดนะครับ บนล่างซ้ายหรือขวาสุดนะครับ ก็จะเป็นที่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ผมก็พิมพ์ ศูนย์จุดสาม นะครับ ส่วนเวลาที่มี bleed นะครับ เพิ่มเข้ามาเนี่ย มันจะเพิ่มไปอีก ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า ทุกด้านนะครับ ยกเว้นด้านในนะครับ เขาจะใช้ว่า outside นะครับ ก็คือ outside ของสมุดนะครับ เผื่อใครยังนึกภาพไม่ออกนะครับ ก็คือ outside คือด้านนอกทั้งหมดนะครับ คือแกนสมุดด้านในเนี่ยนับเป็น inner หรือว่า หรือว่า inside นะครับ แล้วแต่ตัวภาษาที่จะใช้นะครับ โอเค น่าจะได้แล้วเนาะ ผมใช้ inner เป็นศูนย์นะครับ ที่เหลือเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า หมดเลยนะครับ โอเค คราวนี้ผมจะ ใช้ master page ทำงานนะครับ เราจะเห็นว่านะครับ margin จะคือเส้นสีน้ำเงินนะครับ เส้น bleed คือเส้นด้านนอก เวลาที่เราล้น bleed นะครับ ถ้าเป็นวัตถุที่มันจำเป็นจะต้องถึงสุดขอบนะครับ เราจะต้อง เราจะต้องดึงสุดสุดขอบไปเลยหรือหรือเลยออกไปนะครับ ผมจะเริ่มจากสมุดเปล่าก่อนนะครับ ผมก็จะตีสุดขอบนะครับ แล้วก็เพิ่มเส้นสโตรกนะครับ ตรงนี้ครับ ผมอาจจะเอาสักประมาณ ศูนย์จุดหก ก็ได้อ่า แล้ว ผมจะเปลี่ยนสีหน่อยนะครับ เอาสีที่มัน อาจจะจางลงมาหน่อยหนึ่ง สมมติผมเอาแบบนี้นะครับ แล้วก็ ผมจะ copy ออกมานะครับ ส่วนมากสมุดที่ทำขายเอ่อ ถ้าไม่นับพวก ถ้าเป็นสมุดจดธรรมดาเนี่ยครับ ไม่มีเรื่องของ ช่องว่างของเส้นที่ชัดเจนนะครับ เพราะว่าส่วนมากคือเน้นจดได้ แล้วก็ แล้วก็เอาไปใช้งานเป็นของขวัญมากกว่านะครับ ผมจะกด คอนโทรล J ครั้งหนึ่ง ดึงลงมา แล้วกด คอนโทรล J ที่เหลือนะครับ ผมมีสองเส้นนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ สาม สี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะครับ อ่า ผมตีว่ามีสัก ยี่สิบแปด เส้น เท่าที่เคยนับก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ สามสิบ บวกลบนะครับ แล้วแต่เล่มนะครับ ก็แบบนี้นะครับ จะเห็นว่าด้านขวาเนี่ยผมดึงไม่สุดขอบ bleed นะครับ เนี่ยถ้าแบบนี้เวลาส่งพิมพ์จะมีปัญหานะครับ นะ แบบนี้เราต้องดึงสุดขอบนะครับ หรือเลยไปเลยก็ได้นะครับ ให้แน่ใจ ว่าเลยออกไปนะครับ คราวนี้ผมเนื่องจากทำงานใน Master Page นะครับ แล้วก็เพจที่เหลือเนี่ยนะครับ มันเป็น หน้าที่ ขึ้นอยู่กับ Master Page นะครับ คือว่ามัน Master Page นี้สามารถจะมีหลายอันได้นะครับ เพิ่มเข้าไปนะครับ แล้วแต่เรา นะแต่ในกรณีนี้คือทำให้ดู Master เดียวนะครับ แล้วเราก็เลือก อันนี้มันเป็นก็เลยพ่วงกับ Master A ไปแล้วนะครับ อันนี้ก็เลยใช้ได้เลยก็คือว่าก็เป็นตามนี้เลยนะครับ เวลา export นะครับ เราก็ export พี ดี เอฟ แบบ for print ไปนะครับ แล้วให้เลือก include bleed ด้วยนะครับ เพราะว่าเราตั้งค่า bleed เอาไว้นะครับ เราจะเลือก all page นะครับ ก็จำนวนเพจก็ตามก็ไม่ต้องใส่แล้วนะครับ แค่นั้นเองนะครับ เลือก all page เพราะว่า page กับ spread ต่างกันยังไงครับ spread ก็คือว่ามันจะออกไปคู่หน้าคู่ซ้ายขวานะครับ ถ้าเลือก pages เนี่ย all page เนี่ย มันก็จะออกไปเป็น เป็นหน้าเลยนะครับ ก็คือว่าออกไปทีละหน้า คือเราต้องการส่งทีละหน้าเนาะ เราไม่ต้องการส่งให้มันแสดงผลทีละซ้ายขวาอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ก็ เท่านี้นะครับ คราวนี้ ถ้าทำเป็นสมุดอื่นจะเป็นยังไงนะครับ ก็สมมุติว่าผมจะทำเป็นสมุดจด บรรทัดห้าเส้นก็แล้วกันนะครับ สมมติว่าตีบรรทัดห้าเส้น คือสมุดจดโน้ตดนตรีนะครับ จริงๆสมุดจดโน้ตดนตรีเนี่ยค่อนข้างจะต้องไปเป็นเล่มใหญ่นะครับ คือ แปดจุดห้าคูณสิบเอ็ด นะครับ ก็ เราไปเปลี่ยนขนาดไซส์เอาก็แล้วกันนะครับ จริงๆก็ เปลี่ยนขนาดไซส์ก็ไม่ยากนะครับ แล้วสมมติว่าผมเปลี่ยนเลยแล้วกันนะ เป็น spread setup นะครับ all spread นะครับ dimension นะครับ ไม่ต้องล็อกนะครับ สิบเอ็ด margin เท่าเดิมนะครับ เพราะว่าจำนวนหน้ายังไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ หน้านะครับ นะครับ อ่า คราวนี้ คราวนี้เล่มนี้จะไม่มี bleed แล้วนะ เพราะว่า บรรทัดห้าเส้นนะครับ สมมุติว่าดนตรีไม่ต้องการ bleed ด้านนอกนะครับ เพราะฉะนั้น bleed มันจะเป็นศูนย์นะครับ นะครับ เราก็จะเห็นว่า bleed มันหายไปนะครับ คราวนี้ เราก็กางบรรทัดห้าเส้นขึ้นมานะครับ นี่ผมกรุ๊ปไปนะครับ แล้วก็ Ctrl J ครั้งหนึ่งแล้วก็ดึงออกมานะผมให้ไปกะกันเองเนาะว่าเอาประมาณเท่าไหร่นะครับ สมมติแบบนี้แล้วกัน แล้วก็ทำสองหน้านะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ นะผมกด Alternate แล้วก็ดึงออกมานะครับ มันก็จะไปแบบนี้ทั้งเล่มแล้วนะครับ ถ้าสมมติว่าหน้านี้เราไม่ต้องการให้มัน apply master นะครับ แล้วก็ clear master ออกไป เสร็จแล้วเราก็ไปเติมว่า นะครับแบบนี้ สมมติว่าเป็น นะครับ ใส่ชื่อเจ้าของก็ได้นะครับ เราก็พิมพ์เข้าไปนะครับ ครับแล้วก็ใส่รูปโน้ตดนตรีอะไรประดับเข้าไปก็ได้นะครับ ก็แค่นี้เองก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับสมุด เล่มหนึ่งที่เราสามารถจะส่งขายใน KDP ได้นะครับ ก็คิดว่า คิดว่าน่าจะง่ายพอแล้วนะครับสำหรับคนที่อยากจะเริ่มใช้โปรแกรมอื่นขยับขยายขึ้นมานอกจากใช้ PowerPoint หรือว่า หรือว่าใช้ Canva อะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วอะนะครับเราทำ โปรแกรมงานพิมพ์อะมันจะมีความตรงไปตรงมากับตัวงานมากกว่า โอเคครับ ขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผม